สวัสดีค่ะเพื่อนๆเด็กเก่งและดีทั่วโลกนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงธนวรรณเหรียญทิพยสกุลหรือน้องเชอรี่ค่ะ วันนี้มีเรื่องราวธรรมะดีๆ ส่งตรงจากช่อง ดี เอ็ม ซี เพื่อให้เพื่อนๆได้รับสาระดีๆ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ขึ้นชื่อว่าหัวหน้า เพื่อนๆบางคนอาจจะได้รับการแต่งตั้ง หรือเลือกตั้งให้เป็นหัวหน้า หรือประธานนักเรียนบ้าง แต่การที่จะเลือกใครให้เป็นหัวหน้า หรือหัวหน้าเองนั้น ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ศึกษาเรื่องราวธรรมะ และนำไปพิจารณาผู้อื่น หรือพิจารณาตนเองว่าเหมาะสมเพียงใด ถ้าจะพูดถึงคุณธรรมของการเป็นผู้นำ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ความเคารพและความเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ เช่น พ่อ แม่ ครูบาอาจารย์ ที่ท่านให้คำสั่งสอนและคำแนะนำกับเรา ถ้าหัวหน้ามีความดื้อรั้นแล้ว ลูกน้องคนไหนๆจะมาเชื่อฟังหรือทำตาม สิ่งที่ผิดพลาดก็จะเกิดขึ้น และหัวหน้าต้องไม่มีความอิจฉาริษยา เพราะความอิจฉาริษยาจะทำให้เรามีใจหม่นหมองไปด้วย วันนี้จะขอยกตัวอย่างเรื่องของพระเทวทัตที่อยากจะเป็นผู้นำ แต่กลับมีความอิจฉาริษยาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์รูปอื่นๆ ที่มีคนมากราบไหว้ เพราะความเคารพเลื่อมใสศรัทธา ส่วนพระเทวทัตที่มัวเมาอยู่กับการอวดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แรกๆก็มีคนศรัทธา แต่ภายหลังก็เสื่อมศรัทธา พระเทวทัตจึงคิดน้อยใจ และออกอุบายทำร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลายต่อหลายครั้ง ครั้งนี้ก็เช่นกัน พระเทวทัตใช้พระภิกษุบวชใหม่เป็นเครื่องมือ พระเทวทัตขออนุญาตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้บัญญัติพระวินัยขึ้นมาใหม่ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เห็นด้วย พระเทวทัตจึงว่ากล่าวพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์ ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าไม่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ไม่สมควรจะปกครองหมู่สงฆ์ต่อไป และได้เชิญชวนพระสงฆ์ที่อยากจะฝึกพระวินัยอย่างเคร่งครัดให้ตามตนไปตั้งสำนักใหม่ ในที่สุดพระสงฆ์เหล่านั้นก็มีปัญญาอันแก่กล้า เพราะว่าได้ทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้รู้วาระจิตของพระสงฆ์เหล่านั้น จึงให้พระสารีบุตรไปตามกลับมา ในขณะที่พระสารีบุตรยืนอยู่หน้าพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่ามกลางหมู่สงฆ์ห้าร้อยรูป ดูสง่างามยิ่งนัก จนหมู่สงฆ์ที่คอยต้อนรับถึงกับเปล่งวาจาชื่นชม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าพระสารีบุตรไม่ได้งามเฉพาะชาตินี้เท่านั้น แม้ชาติก่อนก็งาม เพราะมีบริวารแวดล้อมเช่นกัน พระเทวทัตเคยเสื่อมจากบริวารเช่นไร ชาตินี้ก็เสื่อมจากบริวารเช่นนั้น พระสงฆ์ทั้งหลายจึงอาราธนาให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าเรื่องลักขณาชาดกดังต่อไปนี้ ในอดีตมีพญากวางตัวหนึ่งคุมบริวารหนึ่งพันตัว อยู่ใกล้เขตแดนแคว้นมคธ พญากวางมีลูกอยู่สองตัว ตัวหนึ่งชื่อลักขณะ อีกตัวชื่อกาละ เมื่อพญากวางแก่ตัวลง จึงได้มอบหมายภาระในการปกครองฝูงกวางให้แก่ลูก โดยแบ่งบริวารให้ฝ่ายละห้าร้อยตัวเท่าๆกัน แล้วให้แยกย้ายกันไปคุมบริวารออกหากิน ก่อนจะไป พญากวางได้ให้คำแนะนำอันเป็นธรรมปฏิสันถารแก่ลูกทั้งสอง ถึงการดูแลบริวารให้พ้นจากอันตราย โดยอธิบายภัยที่จะเกิดขึ้นแก่ฝูงกวางในรูปแบบต่างๆจนหมดสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในต้นฤดูฝน ว่าในระยะนั้นฝูงสัตว์มักจะถูกมนุษย์ล่าด้วยสาเหตุสามประการคือ หนึ่ง ในตอนต้นฤดูฝน หญ้าเริ่มแตกใบอ่อน มนุษย์รู้ว่าพวกกวาง เก้ง สัตว์กินหญ้าทั้งหลายจะออกมาหากินกันมาก เพราะในฤดูก่อนหน้านั้นแห้งแล้ง สัตว์อดอยากมานาน ครั้นทุ่งหญ้าบริบูรณ์ ก็พากันออกมาหากินด้วยความคึกคะนอง ไม่ระมัดระวังตัว มนุษย์จึงออกล่าได้ง่าย สอง เนื่องจากเป็นต้นฤดูฝน แผ่นดินชื้นแฉะ สัตว์จะเหยียบย่ำไปที่ใด ก็ปรากฏรอยเท้าชัดเจน จึงติดตามล่าได้ง่าย สาม ตอนต้นฤดูฝน ชาวนาเริ่มเพาะข้าว เกรงสัตว์จะมาเหยียบย่ำทำลาย จึงหาทางป้องกันโดยการตามล่า มาเป็นอาหารเสียก่อน ดังนั้นเพื่อให้รอดพ้นอันตรายจากฝีมือมนุษย์ พญากวางจึงย้ำให้ลูกทั้งสองตักเตือนบริวารว่า อย่าเห็นแก่กิน ในเวลากลางวันให้พากันขึ้นไปอยู่ในเชิงเขา อย่าอยู่ในที่ราบ อีกทั้งมนุษย์ก็เห็นได้โดยง่าย พญากวางให้คำแนะนำแก่ลูกทั้งสอง แล้วก็พานางกวางแยกตัวออกไปอยู่กันตามลำพัง กวางกาลานั้นโง่เขลาและดื้อรั้น เมื่อพาบริวารไปแล้วก็ไม่ใส่ใจในคำสอนของพ่อ ไม่ระมัดระวังเรื่องเวลาและสถานที่ นึกจะพาบริวารออกไปหากินตอนไหนก็ออก ที่ใดไม่ควรเข้าก็เข้าไป เพราะเห็นแก่หญ้าและน้ำ ในเวลาไม่นานนัก บริวารทั้งห้าร้อยตัวก็ถูกฆ่าตายหมด เหลือแต่ตนเองตามลำพัง จึงหนีขึ้นไปหลบอยู่ในเชิงเขา ส่วนลักขณะเป็นกวางที่ฉลาดไม่ประมาท จึงปฏิบัติตามคำสั่งของพ่ออย่างเคร่งครัด พาบริวารออกไปหากิน เฉพาะเวลากลางคืน ส่วนเวลาเช้ากลางวันและเย็น ก็จะซ่อนตัวอยู่ในเชิงเขา ถึงจะอดอยากบ้างก็สู้ทน ระวังตัวอยู่อย่างนั้น จนพ้นฤดูข้าวกล้าแล้ว จึงพาบริวารกลับมาหาพ่อแม่ครบทุกตัว ขณะที่กวางลักขณะซึ่งแวดล้อมด้วยบริวารเดินเข้ามาหาพ่อแม่นั้น ดูสง่างามยิ่งนัก ส่วนกวางกาละเดินเข้าไปหาพ่อแม่แต่เพียงลำพัง ด้วยอาการหงอยเหงา พญากวางเห็นลูกกลับมาในลักษณะที่ต่างกันเช่นนั้น จึงกล่าวแก่นางกวางว่า ความเจริญย่อมมีแก่ชนทั้งหลาย ผู้มีศีล ประพฤติในปฏิสันถาร ท่านจงดูลูกเนื้อชื่อลักขณะ ผู้มีหมู่ญาติแวดล้อมกลับมา และท่านจงดูลูกเนื้อชื่อกาละ ผู้เสื่อมจากหมู่ญาติกลับมาเพียงผู้เดียว จากเรื่องที่เล่ามาทั้งหมด เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าการเป็นคนที่ดื้อรั้น หรือเป็นคนที่อิจฉาริษยาใคร จะเป็นทางมาแห่งความเสื่อม การทำอย่างนี้จะนำความเดือดร้อนมาสู่เรา เมื่อเห็นโทษภัยอย่างนี้แล้ว เพื่อนๆคงจะเลือกเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายและไม่อิจฉาใครนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ